สวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่าน วันนี้ก็เป็นวันเสาร์ที่ 22 พฤศจิกายน ปี 2025 เราไปดูผลฟุตบอลเมื่อคืนที่ผ่านมากันเลยดีกว่านะครับว่าเมื่อคืนผลแต่ละคู่ออกมาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ โดยเราเริ่มที่ผลฟุตบอลไทยลีก 2 กันก่อนเลยดีกว่านะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 13 ขอนแก่นยูไนเต็ดเสมอกับราศีสไลยูไนเต็ดไป 0-0 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้ราศีสไลยูไนเต็ดอยู่ที่ 1 มีอยู่ 29 คะแนน ส่วนขอนแก่นยูไนเต็ดอยู่ที่ 7 ก็มี 17 คะแนน ผลฟุตบอลเดอะแชมเปี้ยนชิพอังกฤษเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 16 เพรสตันแพ้กับแบล็กเบิร์นโรเวอร์ไป 1-2 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้เพรสตันอยู่ที่ 4 มีอยู่ 26 คะแนน ส่วนแบล็กเบิร์นโรเวอร์อยู่ที่ 16 ก็มีอยู่ 19 คะแนน ผลฟุตบอลลาลีกาสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 13 บาเลนเซียเอาชนะเลบันเต้ไป 1-0 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้บาเลนเซียอยู่ที่ 15 มีอยู่ 13 คะแนน ส่วนเลบันเต้อยู่ที่ 19 ก็มีอยู่ 9 คะแนน ผลฟุตบอลบุนเดสลีกาเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 11 ไมนซ์ 05 เสมอกับฮอฟเฟนไฮม์ไป 1-1 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้ฮอฟเฟนไฮม์อยู่ที่ 6 มีอยู่ 20 คะแนน ส่วนไมนซ์ 05 อยู่ที่ 17 ก็มีอยู่ 6 คะแนน ผลฟุตบอลลีกเอิงฝรั่งเศสเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 13 นิสแพ้กับโอลิมปิกมาร์เซยไป 1-5 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้มาร์เซยอยู่ที่ 1 มีอยู่ 28 คะแนน ส่วนนิสอยู่ที่ 9 ก็มีอยู่ 17 คะแนน ผลฟุตบอลเบลเยียมโปรลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 15 สตองดาร์ลีแอสเสมอกับซูเต้วาเลเกมไป 0-0 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้ซูเต้วาเลเกมอยู่ที่ 8 มีอยู่ 20 คะแนน ส่วนสตองดาร์ลีแอสอยู่ที่ 10 ก็มีอยู่ 18 คะแนน ผลฟุตบอลซาอุดิโปรเฟชชั่นแนลลีกเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 19 อัลโครุตแพ้กับอัลฮาเซนไป 1-2 อัลอิติฮันเอาชนะอัลลิยา 2-1 และอัลอาลีก็เอาชนะอัลคาดิเซียไป 2-1 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้ที่ 1 เป็นอัลนาเซอร์มีอยู่ 24 คะแนน ที่ 2 เป็นอัลทาวอนมีอยู่ 21 คะแนน ที่ 3 เป็นอัลฮิลานมีอยู่ 20 คะแนน และที่ 4 เป็นอัลอาลีก็มีอยู่ 19 คะแนน ส่วนโซนท้ายตารางตอนนี้ที่ 16 เป็นอัลอักดุกมีอยู่ 4 คะแนน ที่ 17 เป็นดาร์บัก FC มีอยู่ 4 คะแนน และที่ 18 เป็นอัลนัดมาก็ยังไม่มีคะแนน ผลฟุตบอลลีกา 2 ของสเปนเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 15 ลาสพามาสเอาชนะอันบาเซเต้ไป 2-1 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้ลาสพามาสอยู่ที่ 1 มีอยู่ 29 คะแนน ส่วนอันบาเซเต้อยู่ที่ 11 ก็มีอยู่ 19 คะแนน ผลฟุตบอลเซเรบีอิตาลีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 13 คาตันซันโลเสมอกับเปสคาร่าไป 3-3 ทำให้ตารางคะแนนตอนนี้คาตันซันโลอยู่ที่ 8 มีอยู่ 16 คะแนน ส่วนเปสคาร่าอยู่ที่ 18 ก็มีอยู่ 9 คะแนน และผลฟุตบอลบุนเดสลีกา 2 ของเยอรมนีเมื่อคืนที่ผ่านมาก็เป็นนัดที่ 13 โบคุมแพ้กับดินาโมเดรสเดนไป 1-2 และแฮร์ธ่าเบอร์ลินก็เอาชนะไอทัดบราชวายไป 1-0 ส่วนตารางคะแนนตอนนี้แฮร์ธ่าเบอร์ลินอยู่ที่ 4 มีอยู่ 23 คะแนน โบคุมอยู่ที่ 13 มีอยู่ 13 คะแนน ดินาโมเดรสเดนอยู่ที่ 16 มีอยู่ 10 คะแนน และไอทัดบราชวายอยู่ที่ 17 ก็มีอยู่ 10 คะแนนเช่นกันนะครับ และนี่ก็คือผลฟุตบอลที่น่าสนใจเมื่อคืนที่ผ่านมานะครับ สวัสดีครับ